สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ผมกะมีวัตถุมงคลมาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ได้ไปเดินไปเล่นไปเลาะหาตามสนามพระมา 2-3 มื้อนะครับก็ได้ของเข้ามาให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งกันนะครับ เอาละครับบ่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยนะครับไปเบิ่งกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ขาวนะครับออกปี21เป็นพระเนื้อผงผสมหวานนะครับผสมชั่นหมาก พิมพ์หนาเม็ดแตงครับสภาพสวยๆนะครับนี่ บ่มีกระเทาะล้านลั่นนะครับเป็นพระ ของหลวงปู่ขาวที่ต้องบอกว่า เห็นได้บ่อยๆนะครับสำหรับพระเนื้อผงหลวงปู่ขาวนี่พวกปี20 21 22นี่นะครับจะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่สภาพสวยบ่สวยก็อีกเรื่องนึงนะครับ ค่อนข้างมีจำนวนให้เล่นหาหลายพอสมควรนะครับ แต่ก็มีเกนะครับเด้อระวังเลยครับมีเป็นบางรุ่นที่มีเกแล้วก็มีเสริมออกมาทีหลังนะครับเสริมนี่คือแบบมันเพี้ยนไปเลยนะแต่เป็นหน้าตาผู้ขาวอยู่นะครับ เสริมก็คือเป็นพระสร้าง ยุคหลังแต่บ่ทันหลวงปู่นะครับบ่ทันปู่ขาวนะครับ ใส่ได้คือกันครับเพราะว่าได้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่จัดสร้างอธิษฐานจิตให้นะครับ ส่วนที่ท่านหลวงปู่ขาวคือจะอยู่ มีอยู่หลายหลากหลายพิมพ์นะครับเรียนหากัน ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นพิมพ์หนาเม็ดแตงนะครับการเรียนหากันอยู่หลักร้อยกลางๆนะครับเมื่อก่อนนี่แพงนะจะบอกให้ พระผงหลวงปู่ขาวแทบจะทุกรุ่นแพงนะครับหลักร้อยปลายจนถึงพันกว่าบาทเลยนะในบางรุ่นถึงพันกลางถึงหลักหมื่นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะราคาก็สกูลงมานิดหน่อยนะครับเนื่องด้วยว่าของมี การโปรโมทการแพร่กระจายหลาย ในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับ บ่ได้คือสมัยก่อนในส่วนที่เห็นแต่ละองค์หายากครับ พระก็เลยมีราคาสูงแต่ปัจจุบันนี้พระเริ่มทยอยออกมาแล้วก็มีหมุนเวียนในกลุ่มออนไลน์นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้พระราคา เบาลงเฮ็ดให้คนที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่สามารถหยิบจับต้องได้นะในบางรุ่นนะครับสามารถหยิบจับต้องได้นะครับแต่บางรุ่นกับไปไกลนะครับไปไกลแล้วหยิบจับต้องไว้เลย ของแท้ก็หายากของเก๊ก็หลายนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นหาวัตถุมงคลนะครับอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เบิ่งพระเก๊พระแท้ให้ดีนะครับนะอย่าไปโลภมากนะครับการเช่าหาพระอยู่ที่ความพอใจการเช่าหาพระต้องมีการศึกษาก่อนนะครับ อันนี้คือพระผงรูปเหมือนปู่ขาวนะครับนี่ สวยๆบ่มีกระเทาะล้านลั่นนะครับ บางองค์เนื้อจะแตกมีสีขาวพุดนะอันนั้นก็ว่าหลายคนก็ว่าเป็นพระธาตุนะครับแต่ถ้าเว้าในเรื่องของวิทยาศาสตร์คือ เป็นเนื้อหามวลสารนะครับมันถูก การอบอากาศเกิดความร้อนเกิดอย่างมันปีแตกขึ้นมานะครับเป็นขาวๆนะครับ อันนี้คือผงลูกปูขาวนะครับต่อไป เป็น ต้องบอกว่า เป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่ผมศรัทธาเป็นอย่างมากเพราะว่ามีปาฏิหาริย์มีอิทธิฤทธิ์ ที่ประจักษ์ส่วนตัวผมนะ แต่ว่าอยู่ในสายนี่เขาก็ เล่นหากันปกตินะเล่นหากันปกติชัดเจนนะครับเมื่อก่อนบ่มีราคา พอมีคนมา นำประวัติมาเผยแพร่นำประสบการณ์มาเผยแพร่นะเฮ็ดให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมนะครับอันนี้คือเหรียญหลวงปู่เดินหน อิเกสาโลหรือหลวงปู่เทพลูกอุดรครับเหรียญนี้ออกปี40นะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกในงาน พิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่นะครับนี่ อันนี้คือ บางคนอาจจะ เช่าพระตาม ความสวยความชอบความหยังแต่บางคนก็อาจจะเช่าพระในสิ่งที่ตัวเองศรัทธานะครับนะ อันนี้ก็มูลค่าการเล่นหาก็อยู่ หลักร้อยกลางๆครับนะเมื่อก่อนก็อยู่หลักพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท 2,000 เนี่ยสภาพสวยๆนะครับ ตอนสภาพนี้ก็อยู่หลักร้อยไปปลายๆจนถึงพันกว่าบาทนะครับแล้วแต่สภาวะครับราคายืนยันบ่ได้ชัดเจนนะครับนะ อยู่ที่ความชอบความพอใจพร้อมนะครับ นี่ถือว่าเป็นวัตถุมงคล อีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่เดินหนนะครับที่น่าใช้นะครับราคาย่อมเยาราคาเบาเลยนะครับถ้าผู้ใด อยากศึกษาเกี่ยวกับประวัติ ของหลวงปู่เดินหนนี่นะครับก็ไปหาศึกษาใน โลกออนไลน์ได้แล้วก็ กลุ่มของอาจารย์เบนนะครับคือกลุ่มคนคลั่งคลังวิชานะครับ เพราะว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่ผมเคารพรักศรัทธาเพิ่นเป็นอย่างมากสำหรับหลวงปู่เดินหนนี่เพราะว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับมื้อนี้ก็ได้นำของดีมาบอกพี่บอกน้องนั่นแหละนะครับถ้าไปเจอไปเคลียร์กองอยู่ไสพ่อ เหลี่ยมขึ้นข้ออธิษฐานแล้วก็เว้าให้ได้ตามคำที่เฮาอธิษฐานต่อหลวงปู่นะครับนะอย่าไป ปากก็ขอแต่มือก็เฮ็ดอย่างนึงอยู่อย่าไปหาเฮ็ดจังซั่นเด้อครับเด้อ พยายาม เมื่อได้ขอหลวงปู่แล้วให้สัจจะวาจาหยังกับหลวงปู่ไว้จงเฮ็ดให้ได้นะครับนะอย่าไปแค่ขอแต่มือยังเฮ็ดอย่างอื่นอยู่อันนี้บ่สมควรบ่ว่าจะเป็นหลวงปู่หรือเกจิรูปอื่นก็ดีนะครับนะมันเป็นสิ่งสำคัญ บ่เป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้ก็มีประสบการณ์ว่ากันว่าเอาเหรียญรุ่นนี้ไป หลอมละลายอย่างสักอย่างนี่แหละแต่เหรียญหลวงปู่บ่ละลายนะครับบ่หลอมนี่เหรียญรุ่นนี้นะถึงได้มีราคามูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปคือเหรียญหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงรุ่นแรกนะครับแต่เป็นบล็อกที่5หรือบล็อกกากนอกมือนะครับเหรียญนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับได้มาสภาพต้องบอกว่าเก่าเก็บนะครับนะต้องบอกว่าเก่าเก็บ ปกติเหลี่ยมพลาสติกเก่ามาเลยครับนี่อันเหลี่ยมพลาสติกเก่ามานะครับ พอดีมี อ้ายชายมิตรสหายเพื่อนฝูงเพิ่นส่งมาให้นะครับเคยขายพระนำกันนี่แหละเพิ่นส่งมาให้ชมก็เฮาก็เบิ่งสภาพแล้วเป็นจั่งใดลักษณะใดก็ให้เพิ่นแกะออกให้เบิ่งบทสรุปก็ได้จบราคากันไปนะครับจบราคากันไปสภาพนี้ก็อยู่1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาทถึง 2,000 นะแต่ผู้ใดมือดีๆยี่ห้อสั้นๆดีๆเนี่ยก็สิ 2,000 กว่าบาทถึง 3,000 นะครับในสภาพแบบนี้นะในสภาพแบบนี้แต่ระดับมือท้ายซอยอย่างผมนี่ก็1,000 กว่าบาทพอแล้วนะครับขายแบ่งปันกันพอได้ให้มีของดีติดมือเพื่อนฝูงไปนะครับอันนี้ได้แบ่งอันนี้เหรียญนี้ก็ได้แบ่งให้น้องนุ่งไปแล้วนะครับนี่ในราคาที่แบบว่าเตรียมอนุบาลนะราคาเตรียมอนุบาลนะครับนะแบ่งกันไปเอาผมจะมาบอกวิธีเบิ่งนะครับบอกวิธีเบิ่งเบื้องต้นในเหรียญสภาพนี้ว่าเฮาสิเบิ่งจั่งใดนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพิบูลตั้งแต่บล็อกที่4ลงมาแล้วกันบล็อกที่4ลงมานะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกที่5ลงมาจะมีค่อนข้างที่จะสภาพตายตัวที่เฮาสามารถพิจารณาเบื้องต้นได้บ่ว่าจะเป็นผ่านกรอบหรือบ่ได้เหลี่ยมมานะครับอันดับแรกเลยนะครับพยายามจดจำพิมพ์จดจำใบหน้านะครับของหลวงปู่นะพิมพ์ทรงเป็นลักษณะใดไอ้พวกซึกพวกหยังอย่าเพิ่งไปจดจำมันครับอย่าเพิ่งไปจำมันพยายามจดจำพิมพ์ทรงลักษณะนะครับของพวกกระหนกเส้นสายรายละเอียดนี่มันเด้งคมชัดบ่ในส่วนที่มันบ่ได้ซึกนี่นะครับพิมพ์ใบหน้าหลวงปู่ถูกต้องตามแบบฉบับของตระกูลสายฝนบ่นะครับพวกเม็ดประคำซอกลึกนี่มันคมชัดบ่นะครับเบิ่งให้ดีนะครับด้านหลังนะครับลักษณะเป็นแบบใดมีปืนมีก้อนหยังบ่นะครับมีรอยแตกรอยจิกหม่องใดบ่เฮาเบิ่งให้ดีนะครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันนะด้านหน้านะครับบ่รอยกระหนกซึกแบบธรรมชาตินะครับในส่วนที่เป็นส่วนสูงนะครับจะซึกแบบธรรมชาติอันนี้จะสึกหลายกว่าฝั่งนี้นะครับบ่ฝั่งนี้แทบจะเรียบไปเลยนะครับอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเกิดจากการปั๊มตอนแรกๆนะครับนะกระหนกส่วนนี้อาจจะบี้นะครับบี้ไปส่วนหนึ่งแล้วก็เลยเฮ็ดให้การสึกนี่มันบ่คือกันนะครับแล้วก็พอมาแขวนนะครับพอมาแขวนเหรียญก็อาจจะถูกแบบห้อยแบบเปื่อยๆนะครับนะแกว่งหน้าแกว่งหลังก็สิฝั่งนี้ก็สิสึกหลายกว่านะครับก็เลยเพิ่มปริมาณการสึกเพิ่มไปอีกขั้นเลยนะครับนะเฮ็ดให้มันบีกว่าฝั่งนี้นะครับอันนี้ให้เฮาเบิ่งเรื่องของการสึกนะครับเฮาจะได้แบบเข้าใจธรรมชาติของการสึกนะครับและที่สำคัญนะครับตั้งแต่บล็อกที่5ลงมานี่เห็นบ่ผิวเห็นผิวพระบ่ เห็นผิวพระบ่ เป็นคุเป็นคะเป็นหลุมนะครับ ด้านหลังเห็นชัดเจนเลยเห็นบ่นี่เป็นหลุมเป็นจังซี่นะครับ นี่ ส่วนมากนะครับตั้งแต่บล็อกที่5ลงมาจะเป็นลักษณะนี้ผิวบ่เรียบนะครับผิวบ่เรียบผิวเป็นคือจังแบบโลหะมันหลุดลอกออกไปอันนี้เกิดจากการรีดโลหะตั้งแต่ครั้งแรกนะครับนี่ ถ้าเหรียญหลวงพ่อพิบูลนี่พลิกมาแล้วมีลักษณะแบบนี้นี่นะครับ แทบจะแท้ 100% เลยนะครับนี่มีลักษณะแบบนี้เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบองสินะครับตั้งแต่บล็อกที่3ที่4ลงมาเนี่ยในบางเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ นะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับนะ ต้องบอกว่า แทบจะแท้ 100% เลยนะครับแต่ก็ต้องเบิ่งให้ดีแหละเพราะว่าบางที่นะเหรียญมันเป็นเหรียญเก้นะมันจะเป็นเหรียญรอนะครับมันจะเป็นเหรียญรอซิลิโคนนะครับ มันก็จะมีหลุมมีบอนเนี่ยให้เฮาแบบไปจดจำแบบผิดๆนะครับถ้าเหรียญรีดที่บ่เต็มแท้ๆจะเนาะเป็นหลุมใหญ่ๆนะบ่ได้เป็นที่ทั้งเหรียญนี่เป็นหลุมใหญ่ๆอยู่ห่างกันแน่อยู่ปะปายแต่บ่ได้เป็นทั้งเหรียญนะครับนะ บ่เป็นปะปายนะครับ ด้านหน้ากันบ่ด้านหน้าเห็นบ่นี่เป็นหลุมพวกนี้นะครับแทบจะแท้ 100% เลยนะครับนะแต่เหรียญใดที่เป็นลักษณะนี้ แล้วเหรียญหลวงปู่พิบูลนะครับตั้งแต่บล็อกที่4ลงมาเหรียญจะมีค่อนข้างหนานะครับน้ำหนักจะตึงมือนะครับนะ เฮาเบิ่งนี่ให้เฮาเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งแม่พิมพ์ด้านหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวจะว่าบ่ส่องให้เบิ่งมีแต่บอก เห็นบ่นี่ครับ ลักษณะแม่พิมพ์ด้านหน้าต้องจดจำไว้ให้ดีนะครับนะจดจำไว้ให้ดีนะ พวกรอยหลุมบ่เนี่ยเกิดจากการรีดโลหะบ่ดีมัน พวกรอยหลุมพวกหยังพวกนี้นะครับ รายละเอียดความคมชัดความเด้งมิติของพวกจีวรฝ่ามือฝ่าเท้า ว่าจะเป็นรอยเท้าหลวงปู่หรือว่าเห็นบ่ตรงเท้าหลวงปู่จะเด้งคมนะครับเพราะว่ามันอยู่ต่ำแต่ว่าอยู่ต่ำก็ขอบนี่นะครับมันเลยโดนขอบนี่ก่อนนะครับอยู่ต่ำก็ขอบป้ายตัวหนังสือนี่ เพราะว่าหลังจากป้ายตัวหนังสือลงไปก็เป็นข้อเท้าหลวงปู่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไล่ระดับกันอยู่นะครับเพราะเวลาใดสึกมันต้องสึกตรงนี้หลายกว่าตรงนี้นะครับ ต้องเบิ่งให้ดีเห็นบ่ เฮาไล่ระดับการสึกนะครับอันใดอยู่สูงต้องสึกหลายอันใดอยู่ต่ำต้องสึกหน่อยบ่แม่นทั้งเหรียญสึกเสมอกันไปหมดนะครับอันนั้นมันบ่ถูกต้องอันนั้นเป็นการจงใจนะครับเป็นการจงใจ ด้านหลังบัดนี้ด้านหลัง เห็นบ่เป็นหลุมพวกนี้เกิดจากการรีดโลหะจังซี่นะครับเบิ่งง่ายเลยนะครับ เบิ่งง่ายเลยนะครับนะเหรียญตั้งแต่บล็อกที่4ลงมานี่นะครับ จะเป็นหลุมพวกนี้นะครับเกิดจากการรีดโลหะตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ก่อนปั๊มบ่ดีนะครับ เห็นบ่อันนี้ยังบ่ทันบอกบล็อกนะเว้าให้ฟังซื่อเวลาพิจารณาพระที่อยู่ในเหลี่ยมกรอบหรือพระที่สภาพมีสภาพสึกแล้วเฮาบ่มั่นใจเฮาต้องเบิ่งแบบใดนะครับแล้วก็ หูปิ้นนะครับหูรูเจาะหูเหรียญต้องปิ้นนูน ชัดเจนนะครับ บ่มีรอยซ้อนบ่มีรอยยุบข้างๆหูเหรียญนะ คือเหรียญมันเป็นเหรียญเปล่าๆจังซี่แหละตอนเขาปั๊มเหรียญเปล่าๆนะครับแล้วก็มาเจาะปึ้งเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ปั๊มมาแรกๆข้างๆหูเหรียญมันจะเรียบแบบนี้นะครับเพราะเขา ใส่เครื่องมือเจาะตึงเข้าไปเนื้อมันจะยืดออกมา เพราะฉะนั้นมันจะต้องบ่มีหลุมข้างๆรอยหูเหรียญเด็ดขาดนะครับ ถ้ามีหลุมร่องถ้ามี รอยขีดปิ้นแล้วยังมีร่องหลุมอยู่ข้างหูเหรียญนี่ เป็น ร่องกลมๆข้างๆหูเหรียญอันนั้นคือหูซ้อนนะครับ หูซ้อนนะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่ เขาเอาเหรียญแท้ไปลอกบล็อกแม่นบ่ครับแล้วเขาบ่ได้ตะไบหูเหรียญออกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้รอยขีดปิ้นนี่มันจะไปจิกอยู่ตรงวัสดุที่เขานำมาลอกบล็อกนะครับ พอเวลาไปปั๊มออกมามันก็สิติดเป็นเส้นวงเลยนะครับเวลา ไปปั๊มเหรียญออกมาเนี่ยยังบ่ทันเจาะแล้วมันจะเป็นเส้นวงเลยนะครับเป็นเส้นวงเลยเพราะเราไปเจาะนี่ มันบ่ได้ตรงกันนั่นแหล้วของ มันก็เลยเห็นเป็นร่องลึกอยู่ข้างหูเหรียญ แล้วก็ บางเที่ยก็เป็นเส้นนูนอยู่ก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องเบิ่งให้ดีพิจารณาให้ดีนะครับ ด้านหลังนี่เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็พวกรอยเห็นบ่นี่ เห็นบ่มองข้างเห็นบ่มองไอ้มองเขียวๆที่เป็นเส้นเป็นเส้น เห็นบ่มองเขียวๆที่เป็นเส้นเป็นเส้นข้างขอบเหรียญ นี่มองนี้นะ นี่นะครับมองนี้มองนี้บ่นี่ อันนี้เป็นการมันเป็นรอยขูดนะครับเป็นรอยขูดเป็นรอยสไลด์ของบล็อกที่นี่พอเอามาเหลี่ยมถูกขี้ไคลขี้เหงื่อถูก การกัดของความเข้มนี่เฮ็ดให้เกิดสนิมเขียวนะครับแล้วมันจะเข้าไปซอกอยู่ซอกไอ้ น้ำร่องที่มันเป็นรอยขูดนี่นะครับมันก็เลยเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ บ่ได้บอกให้เบิ่งขี้บ่ได้บอกให้เบิ่งไอ้ตะไคร่สีเขียวไว้ดิบอกให้เบิ่งลักษณะว่าข้างเหรียญเนี่ยมันมีรอยขูด คือจังเฮาเอาตะไบไปถูนี่นะครับนี่ ข้างเหรียญมันมีรอยขูดคือจังเฮาเอาตะไบไปถูนี่นะครับเพราะฉะนั้นเฮาต้องพิจารณาตรงนี้นำนะครับนะพิจารณาตรงนี้นำเห็นบ่ แต่อันนี้มัน ตะไคร่เขียวมันกินไงนะครับมันก็เลยเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เห็นบ่ ผมถึงบอกให้เบิ่งว่ามันเป็นรอยขูดอยู่ข้างเหรียญนะครับ แล้วที่นี่เฮาจะฮู้ได้ว่าบล็อกนะครับไล่เรียงบล็อกเลยนะครับบัดนี้ บล็อกใดไล่เรียงบล็อกหนึ่ง สายฝนเรียบจะต้องบ่มีกากเหรียญจะต้องเรียบตึงแล้วก็จะบ่ต้องบ่มีหลุมแบบนี้นะครับนะหนึ่งสายฝนเรียบนี่คือบล็อกแรกของตระกูลหาเหลี่ยมเลยสอง สายฝนกลากนะครับสายฝนกลากจะต้องมีอยู่นี่เส้นทิ่วเป็นรอยกากยาวๆอยู่นี่อันนี้เขาก็เห็นอยู่เนาะ แต่มันคือมันบ่ได้คมชัดน่ะ เหรียญนี้มันบ่ได้คมชัดผ่านการใส่มานะครับนะเขาก็เห็นเป็น แผ่วๆทิ่วๆอยู่ เป็นรอยทิ่วๆอยู่เห็นบ่นี่เห็นบ่ แล้วก็ถ้ามันยังบ่ชัดเขาก็ไปเบิ่ง พวกหลังเหรียญว่าจะมีกลุ่มกากอยู่นะครับ3นะครับไม้เท้าแตกนะครับ3ไม้เท้าแตกคือนี้ จะมีกลุ่มกากอยู่นี้ไปหาซุ่มแตกออกไปเป็นเส้นโค้งนะครับนะเพิ่นว่าไม้เท้าแตกนะครับแตกน้อยแตกหลายแตกสั้นแตกยาวแล้วแต่ต้องมีกลุ่มกากอยู่ตรงนี้นะครับ3 4บ่แม่น4บ่แม่น3 4เพราะว่า บอกที่3คือบอกของแตก4นะครับ สายฝนกากในมือนะสายฝนกากในมือ เริ่มแล้วนะครับพวกตั้งแต่กากจะต้องคือกันหมดแล้วตั้งแต่บล็อก2บล็อก3ลงมานะครับกากจะ กลุ่มกากจะคือกันนะครับ จะเป็นกลุ่มกากกลุ่มเดียวกันแต่จะมี เพิ่มปริมาณเม็ดกากหรือเพิ่มปริมาณ ในส่วนต่างๆเอียงก็แล้วแต่กลุ่มกากจะใกล้เคียงกันนะครับเริ่มบอกจุดสำคัญบล็อก1 2 3นี่เม็ดกระเดือกของปูต้องคมชัดเจนนะครับนะ ต้องคมชัดเจนแต่อันนี้มันบ่แม่นบล็อก1 2 3มันเป็นบล็อกที่6 4 5 6บล็อกที่6แล้วนะครับ ลูกกระเดือกหลวงปู่ตรงนี้เป็นตัว M นี่มันก็เลยแบบเป็นปืนแท่นแล้วนะครับบ่ได้เป็นตัว M แล้วเป็นปืนกลมๆแท่นแล้วนะครับ อันนี้คือเขาหูจากบล็อกนะบล็อกที่3บล็อกที่4นะครับบล็อกที่4กากในมือสายฝนกากในมือคือนี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ จะมีเม็ดกากใหญ่ๆนะครับกลุ่มเม็ดกากใหญ่ๆอยู่ในฝ่ามือนะครับแต่จะบ่มีด้านนอกเห็นขาวๆบ่นี่เห็นขาวๆเป็นเม็ดยิบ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 นี่นะครับนะ อันนี้คือเป็นกลุ่มกากนะครับนี่แต่มันถูกใส่ไงมันก็เลยแบบ ถูกเหงื่อถูกหยังไปสีมันก็เลยเห็นขาวๆเป็นก้อนขาวๆแบบนี้นะ จะเป็นกากในมือนะครับในมือจะมีกลุ่มเม็ดกากเม็ดใหญ่ๆนะขึ้นปะปายในฝ่ามือฝั่งนี้นะครับ ที่นี่ขนาดคือบล็อกที่4บล็อกที่5บล็อกที่5คือจะบ่มีละจะบ่มีกลุ่มกากและด้านหลังเหรียญแต่ จะมีร่องรอยของ นี่ พื้นเหรียญที่เป็นหลุมเป็นบ่อเกิดจากการรีดโลหะค่อนข้างที่จะหลายกว่าบล็อกอื่นสำหรับบล็อกที่5คือสายฝนกากหลังเรียบนะครับ บล็อกที่5คือสายฝนกากหลังเรียบ บล็อกที่6นี่ละคือบล็อกนี่ละที่เห็นอยู่นี่บล็อกที่6คือสายฝนกากนอกมือเห็นบ่ บล็อกที่4กากในมือบล็อกที่6กากนอกมือ ในมือก็ยังมีกลุ่มเม็ดกากเขาจะเห็นว่ามันเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะเนี่ยแต่จะบ่ได้หลายเป็นกลุ่มเม็ดกากป้าปลายนะครับนะเป็นกลุ่มเม็ดกากป้าปลายเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่เห็นบ่ ถ้ามันเรียนได้ชัดๆก็จะเห็นอยู่นี่ สามารถเข้าไปค้นหาในช่องวิดีโอ ของผมได้นะครับช่องเก่าๆเขาไปค้นเบิ่งได้นะครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดไว้หลายรุ่นหลายบล็อกอยู่นะครับนะพิมพ์ซื้อเข้าไปเลยอยากรู้บล็อกไหนนะครับมันก็สิบอกเองนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาให้เห็นเองนะครับ ที่นี้ ด้านข้างเห็นกลุ่มเม็ดกากขาวๆว่า เห็นบ่ เป็นอันนี้คือกลุ่มเม็ดกากครับขาวๆเม็ดน้อยๆยิบๆๆๆนี่ข้างๆนะครับเป็นกลุ่มเม็ดกากนะครับแต่นี่มันสึกมันก็เลยเห็นเป็นขาวๆนะครับ อันนี้แหละคือคำว่ากากนอกมือนะครับนะกากนอกมือนะครับ นี่คือบล็อกกากนอกมือบล็อกที่7คือ สายฝน กากมือแตกนะครับบล็อกที่7คือสายฝนกากมือแตกมือจะมีเส้นแตกยาวๆพาดอยู่ตรงนี้นะครับนะนั่นคือบล็อกที่7บล็อกสุดท้ายของตระกูลสายฝนนะครับ แล้วที่นี้เวลาเฮาเบิ่งนี่เวลาเฮาเบิ่งว่าเกแท้เป็นจังไดเฮาพยายามเบิ่งนะครับ ด้านหน้า คมสมบูรณ์คมชัดนะเด้งๆมีมิติ เด้งๆมีมิติเห็นบ่ข้างเป็นสันเลยเห็นบ่แก้มเป็นสันเลยนะครับนะ เบ้าตาลึกๆนะครับเบ้าตาลึกๆนี่บ่ตื้นบ่เบลอนะครับนะ พยายามจดจำไว้ตั้งแต่บล็อกที่5ลงมาบล็อกที่4ลงมาถ้าเหรียญเป็นหลุมเป็นคือจังแผ่นโลหะลอกออกจังซี่แท้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกิดจากกรรมวิธีการจัดสร้างครับที่ไปเลือกว่าผมบ่อยากได้แบบนี้แทบจะบ่มีเลยครับผมบ่อยากได้เหรียญที่มีหลุมมีหยังแบบแทบจะบ่มีเลยนี่คือเอกลักษณ์ของพระแท้นะครับนะแล้วที่นี้ลักษณะการตัดนะครับ นี่จะต้องบ่เรียกเบิ่งลักษณะการตัดด้านหลังก่อนที่ผมเคยแนะนำไปในหลายคลิป เหรียญหลวงพ่อพิบูลลักษณะการตัดจะบ่ได้ตรงเป๊ะนะครับจะบ่ได้ตรงบ่ มันจะ มองมุมมองนี่นะจะบานออกนะครับ แล้วไหลลงมาทั้งกลางเหรียญจนมาหานี่ มันจะตอบเข่านะมันจะตอบเข่าของสินะครับนะ เหรียญจะบ่ได้ตัดตรงเป๊ะนะครับเหรียญจะตอบเข่าของสินะครับนะ กว้างแล้วก็มาตอบเข่าของสินะครับ นี่พยายามสังเกตลักษณะการตัดให้ดีนะครับ แล้วก็มีติ่งนี่เป็นเนื้อติ่งยื่นอยู่ตรงนี้ บางเหรียญตรงนี้ขาดออกไปนะก็จะบ่ยื่นบางเหรียญสึกตรงนี้ก็จะบ่ยื่นแต่ถ้าเหรียญตัดเดิมๆแบบนี้เห็นบ่ เห็นบ่มันจะยื่นออกไปน้อยนึงให้เราสังเกตว่าเหรียญมันบ่ได้ตัดตรงเลยนี่มัน ยังเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่แล้วลักษณะการตัดขอบตัดนี่เห็นบ่ จะหยาบๆแบบนี้นะครับตั้งแต่บล็อกที่4ลงไปเลยนะครับจะหยาบๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็น ตัวตัดใหม่นะครับเป็นการเฮ็ดตัวตัดขึ้นมาใหม่ บ่คือพวก3บล็อกแรกคือสายฝนเรียบสายฝนกากสายฝนกากหอกแตกอันนั้นเป็นไส้ตัดเดียวกันนะครับตั้งแต่4ลงมาไส้ตัดใหม่หมดนะครับนะ ไส้โตตัดใหม่หมดมันจะเป็นร่องเลิกสินะครับมันหยาบๆผมว่าอยากซี้นะว่าไอ้ต้องเบิ่งหม่องนี้ต้องเบิ่งนี่ให้เบิ่งลักษณะการตัดแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับนะบ่หยาบๆถ้าของเก๋มันจะตัดแบบเป็นเส้นสวยๆทีๆหน่อยๆเลยนะครับยาวๆเรียงกันเป็นสวยงามเลย ของแท้จะตัดหยาบๆแบบนี้ครับตัด เห็นบ่หยาบๆแบบนี้นะครับบางเหรียญนี่กินครึ่งนึงเป็นตัดไส้เห็นบ่แบบนี้ ตัดครึ่งนึงแล้วก็ มองด้านล่างเหรียญก็จะหลุดออกไปเป็นไส้ๆเอิ้นว่าตัดมะละนะครับ ตัดแบบมะละ นี่พวกรอยเว้ารอยโค้งตามขอบเหรียญพวกนี้นะครับ ลักษณะแบบของขอบเหรียญนี่ลักษณะของการตัดนี่มันบ่ได้เรียบ เห็นบ่ เห็นบ่มีเส้นใหญ่เส้นน้อย มีเส้นใหญ่เส้นน้อยมีร่องลึกร่องตื้นนะสำหรับขอบตัด เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ครับ วิธีการเบิ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ นะครับอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ บล็อกที่6นะครับสายฝนกากนอกมือนะครับถือว่าถ้าสภาพที่สวยก็อยู่หลักหลายๆพันนะครับหลายๆพันจนถึงหมื่นนะครับ สวยจริงๆถึงหมื่นนะครับนะสวยจริงๆถึงหมื่นแบบใสๆเลยนี่ เขาไอ้ดำๆคมๆเด้งๆถึงหมื่นนะครับนะ จะบ่ว่าบล็อกใดก็ถ้าสภาพสวยก็หมื่นหมดในตระกูลสายฝนนะครับนะ แต่สภาพบ่สวยก็ลดหลั่งลงมานะครับเล่นกันตามสภาพสภาวะนะครับบ่แม่นว่าเห็นว่าเป็นตระกูลบล็อกแรกแล้วสิแพงหมดมันบ่แม่นนี่ครับเด้อเฮาต้องเข้าใจหลักการการเล่นหาของวัตถุมงคลทุกสายทุกพิมพ์ทุกหลวงพ่อทุกวัดนะครับ มันบ่ได้ว่าเหรียญนี้ต้องแพงอย่างเดียว ราคาขึ้นอยู่กับความสวยขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับนะถ้ายิ่งสวยก็ยิ่งราคาสูงแต่ถ้าบ่สวยเลยราคาก็ตกลงมานะครับนะ อันนี้คือนำวัตถุมงคลมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิป แนะนำวัตถุมงคลดีๆจังซี่จากทางช่องนักเลงพระท้องถิ่นนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดทุกคลิปที่ได้มีการอัปโหลดลงในช่องนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะได้เป็นบ่เป็นการ พลาดรับชมคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัปโหลดลงในช่องผมไปนะครับลิ้นก็อาจจะรวยด้วยครับเด้อต้องขอกราบประทานอภัยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับเพื่อ โดนๆได้ของมาเที่ยก็อยากแนะนำให้มันครบถ้วนแนะนำให้มันได้เนื้อหาสาระจริงๆบ่อยากแค่มาแนะนำแบบผ่านๆนะครับนะทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ช่องทางการติดต่อถ้าอยากสอบถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เด้อครับเด้อหรืออยากติดต่อสอบถามในช่องส่วนตัวก็อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนะครับผมมีให้หมดแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็น LINE หรือ Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ดีนะครับมีอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปเด้อครับเด้อ เอาละครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ